นะโมตัสสะภักขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภักขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภักขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินางสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินางสุขโตจุติ จิตะตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ